ย่อย่อย่เอ้ยหวัดดีวัยรุ่นถุงกาวอ่ะมองหน้าพวกมึงดีๆกูว่าทะลุถุงมาเอ้ยหวัดดีวัยรุ่นถุงกาวอ่ะพวกมึงเป็นหมาหรือไงต้องให้กูเรียกมึงถึงมาเอ้ยไม่ชอบอะไรเขาให้บอกอ่ะถ้ามึงไม่อยากบอกแนะนำให้มึงสะกิดมา พวกมึงมันหมาจนตอกอ่ะโพเทกูชิวตลอดพวกพี่กูนั่งอยู่บิดบาร์ พวกมึงแม่งฟันเหล็กดาดอ่ะสะกิดกูมาเมื่อไหร่เดี๋ยวกูให้โพเทคจัดอ่ะ พวกมึงมันยังเด็กจัดอย่างรอบนี้เขาไม่กระสุนแต่ว่ากูขอเจ็ดหมัดอ่ะ คนพวกมึงแม่งยังน้อยอ่ะแกงกูยันจัดจะถามแค่ไหนแม่งยันร้อยอ่ะ ให้ไปนั่งเติมพอยอ่ะการเล่นมึงไม่พอกูแนะนำไปฟังชอย เอ้ยหวัดดีวัยรุ่นถุงกาวอ่ะมองหน้าพวกมึงดีๆกูว่าทะลุถุงมาเอ้ยหวัดดีวัยรุ่นถุงกาวอ่ะพวกมึงเป็นหมาหรือไงต้องให้กูเรียกมึงถึงมาเอ้ยว่าไงวัยรุ่นถุงกาวอ่ะมึงเล่นกันมายังไงทำไมเกมนี้แม่งถึงฟาวอ่ะ ดีอูดแม่งบินไปถึงลาวอ่ะ